วันนี้ฟิลิปคงจะมาแกล้งคนใน Minecraft กัน มา ฟิลิปคุงก็เอาใช้ skin ผู้หญิงเนาะ เราก็จะมาแกล้งเป็นผู้หญิงกัน วันนี้ <laughs> วันนี้เราจะแกล้งเป็นผู้หญิงกันนะ มาวันนี้เราก็มีเพื่อนสองคนเนาะ มา เดี๋ยวต้องมีคนทำเป็นเสียงผู้หญิง งั้นฟิลิปคุงทำเสียงผู้หญิงแล้วกันเนาะ
ใคร
แล้วเสียงผู้ชายก็คือคุณฟิลอีกคนนึง แต่ไม่ใช่ฟิลลูกคุงนะ ฟิลลูกคุงก็คือคนที่นั่งถ่ายนั่งเขียนอาชีพคุณนี่ นะ วันนี้เรามาแกล้งคนกันใช่ไหม มึงเงียบ <laughs>
ได้เขาอะ
เสียงฟิลลูกคุงเป็นผู้หญิงมากที่สุดก็คราวนี้แหละ
โอ้ my god
แล้วมึง เราจะหาไอ้แป๊บนึงนะ
โอ้
กดเพื่อนก่อน
ลูกสกายวักโต
ฟัง อ๋อ อ๋อ
อะไร
เฮ้ย เราจะมาเอาชีวิตเอาคนนี้กันเนาะ นี่ เอาคนผมสีแดงๆเห็นไหม
เห็น
เอา มึงก็เห็นนี่ ไอ้ <sighs> จะทำไงกับมึงดี
ก็ครับ
คนเต็มอีก ไอ้ง่างเอ้ย ไม่เข้าก็ได้ เข้าออนไลน์เนาะ แม่ง
เซิร์ฟพี่เข้าไปเล่นเซิร์ฟพี่หน่อยดิ
อะไรพี่ไม่ได้ พี่มันแม่ง สร้างบ้านเป็นคู่อะไร เราจะหาเซิร์ฟจีบกันเนาะ แล้วก็จะไปแกล้งคนเรื่อยๆ เฮ้ย
เซิร์ฟใครอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ จีบแต่งแอดโซด เรา มันยังไงอะ เราจะหลอกเขาไปกันเนาะ ถ้าเราหลอกไม่ทัน
โอ้
ถ้าเราหลอกให้เขารู้เราก็จะต้องโดนเตะออกจาก เดี๋ยวดึงนะ เครือข่ายมีปัญหาแป๊บหนึ่ง เข้าใหม่ เข้าใหม่ โอ้ย ดูแอด กวนตีน เข้าใหม่ เข้าใหม่ เราจะไปกวนแอดกัน เนาะ
ขุดได้เปล่าอ่ะ
อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เซิร์ฟทุกเซิร์ฟจะขุดไม่ได้เลย อ่ะ จะไปกวนแอดกัน และฟิลิปคุงก็ใช้ skin ผู้หญิงอยู่ เนาะ เดี๋ยวดู skin ฟิลิปคุงกัน ฟิลิปคุงก็เพิ่งไปซื้อ skin นี้มา
กี่บาทอะ
นี่ skin นี้
กี่บาทอะ
อุ้ยใช้เพชรเยอะกูไม่บอกดีกว่า แม่งเก็บมาเป็นวัน 10 บาทเอง <laughs> 10 วัน เนี่ย 10 บาทมึงเอาเรื่องอีก มา เดี๋ยวไปกวน
เรา
มาเราไปกวนกัน เกิดมาแม่ง โอ้โห มืดไปหมดเลย อ่ะ โอ้ย ผู้ชายเต็มเลย มาฟิลิปคุงจะทำเสียงผู้หญิงเนาะ สวัสดีค่ะ เสียงเหมือนไหม เสียงเหมือนไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครตีใครตีใครตีพี่ลูกกง พี่ลูกคุงมีบ้านแล้ว วันนี้พี่ลูกคุงมากวนหรือคนอื่นมากวนเนี่ยฮะ คิดดูดิ
บ้านเต็มบ้านเต็มแล้ว
มีผู้หญิงที่ว่ากูเป็นผู้หญิงกูบอกแล้ว
ตอนนี้ผมหันคุณอยู่นะคุณอยู่หัน
อย่าวิรุคุงจะบอกว่าโสดไหมคะ โสดไหมคะ โอ้ยโดนตี
ก็ไม่เท่าไหร่ แอดผมขอไม้
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมึงหาว่ากูเป็นผู้หญิง
พี่ เต้นให้ดูดิพี่เต้นให้ดู
เออเจอ ไปดิ แต่งงานกับเรานะ เดี๋ยวใคร
เอ้าคุณทำอะไรเหรอครับผมอยู่หน้าคุณ
อะไรนะคะ
จะอยู่หรอคะ
มึงเป็น เฮ้ยฉันเสียงเหมือนที่สุดไม่ต้องยุ่ง
เออไม่รู้ดิ
โอ้
เมื่อกี้คุณพูดอะไรคะ
โอเค
เสียงเหมือนที่สุดอาย แหมเป็นผู้ชายอย่างอายกูกวนตีนแล้ว เริ่มกดตีนเลย
คุณหันผมเปล่าครับผมอยู่หน้าคุณ
โห เฮ้ยเสียงหนุ่มมาก โอ้โหเป็นแมวหรือเปล่าคะเนี่ย เอ้ยเผลอหลุดพูดไอ้ยู เผลอหลุดพูดเป็นอะไร แม่งเผลอหลุดพูด
เออเปล่าพอดีสลับตากันเนอะไม่ได้เป็นแมว
เอาละ
งานเข้าแล้วกูอยู่ห้องผู้ชาย ชิปละแฟนมา
นี่เราหลับจริงหรือหลับปลอมวะ
ไม่อะไรอุ๊บ ทำไมนอนด้วยกันน่ะ ไม่ได้มีอะไรค่ะ
อ๋อบ้านหาย
แม่งมาตื่นอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ยหา
ก็เปล่านี่หว่าครับ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
เอออยู่ เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้โห
ช่วยด้วยค่ะแอด
โอ้โห มาเกิดเลยวะจุดตรงเนี้ยห้ามขุดด้วยวะ
ป้อมเหรอคะต้องให้ช่วยค่ะ
ช่วยหน่อยค่ะ
แอดไหนเหรอครับผมไม่รู้จัก
อยู่หลังบ้านค่ะ
เฮ้ย
โดนจูบ กูเป็นผู้ชายมึงมาจูบกูมึงเป็นเกย์หรือเปล่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้ไหมคะ ไอ้กูเสียงไปอีก
พี่เป็นทอมแบบ โอ้ย โอ้โหพวกเราเดิน
ใจร้ายที่สุด
ห้องตาย ห้องตาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
กูว่าตายดีกว่า อย่างนี้กูตายดีกว่า เฮ้ยทุบได้
ผมขอออกก่อนครับผมไปเล่นเซิร์ฟผมเลยครับผมขอออกแล้ว
อย่าแอนมึงเป็นเพื่อนก่อนเพื่อนเป็นเพื่อน ไม่เอา แป๊บหนึ่ง แคทแก้มอยู่เชื่อ โอ้แม่ไม่ได้ไปหรอก โหไปชุด แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ยแคทเกมอยู่
เนี่ย
อ้าวน้อยหน่อยแคทเกมอยู่
กูด
อะไรก็ไม่รู้พูดอยู่คนเดียวเนาะ
อะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
มีปัญหากับชาวชนเนาะ ช่วยขึ้นหน่อยค่ะ เฮ้ย เสียงตุ๊ดเหนียวเราไว้ใจประชาชนของฟิลคงเสีย
วันนี้พี่ไปทะเลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ กูขึ้นไม่ได้
ขึ้นยังไงของเราวะเนี่ย
ขึ้นยังไง
พี่บอกสมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
แม่งจะขอลาเลยอ่ะมึงเป็นเจ้าของไง
ก็ได้
ช่วยด้วยอยู่ข้างล่างช่วยด้วย
ช่วยเราด้วยค่ะ
ไม่เรื่องอะไรครับ ไฮ
<laughs> วันนี้เราคงไม่ได้ขึ้นกันแล้วเนาะ ช่วยด้วย
ค่ะช่วยด้วยค่ะอีฉันขึ้นไม่ได้ค่ะ
โอ้จ้าขอบใจ เฮ้ยอะ
ขอบใจค่ะ เสียงแบบ ก็ หวัดดีนาย หวัดดีเราเป็นฟรีแล้วคงนายอย่าลืมติดตั้ง
ได้ค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะอีฉันขุดบล็อกขึ้นไปเองก็ได้ค่ะ
ของไม่ตก อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะ
มาฆ่าเราหน่อย
แม่มีคนเตะ อย่าไปช่วยอ่ะเราเป็นผู้ชาย เราต้องเซฟตรงนี้ไว้ก่อน
ค่ะที่ตกลงมาข้างล่างนะคะ ฆ่าเลยค่ะ
โอเคตรงไหน ฆ่ากูเลยค่ะ
จ้าจ้าบุรีบูจ้าบุรีบูจ้าจ้าจ้าบุรีบู
แคสเปิดโหมดทุกโต๊ะ
ดีๆนะคะ โอ้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงเต็มห้องเลยแล้วผู้ชาย กูว่าจะแก้เป็นผู้ชายสักหน่อยแม่งผู้ชายเต็มผู้หญิงเต็มห้องเลย กลัวแล้วครู เฮ้ยใคร แม่งหลุดอีกแล้วสิผมจะไม่นอนแล้ว ใช่ไหม แม่งติดตลอดไม่นอนแล้ว
สงสัยพี่จะไปทะเลแน่เลย
เฮ้ย โอ้โหใคร
แม่งมาติดอีกแล้ว
คะเนี่ย <laughs> ก็เราก็จะดูผลมีพฤติกรรมเขาเนาะ
คนค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงคนนี้ แม่ง ไปก็ได้ คนขับห้อง ใครคนจะเละดิ คนฆ่าโอ้โหพูดชักสวยเชียว เป็นผู้หญิงก็พูดจาดีๆหน่อยเฮ้ย
เราไม่ได้ชุดเกราะเลย
มันให้
ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาค่ะเธอนั้น
ขอความรักที่เธอ พี่ร้องเพลงไม่กี่ฮับเพนนี่ผมจะร้องเองนะ
เรื่องมึง
อ๋อ
ไม่กี่ฮับเพนไม่กี่ฮับเพนเดี๋ยว จะไม่มาเจอใคร
มันชื่อเลยวันนี้ไอ้คน
จ้าขอบคุณจ้า
อืม
เธอชื่ออะไรหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่าตี
อ้าว
ชื่ออะไร ชื่ออะไรได้ยินไหม
มา
ดีนะกูทำไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่แก
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ววันนี้แผนการของเราไม่สำเร็จเด้อขอโทษด้วยเด้อ
ที่เมื่อกี้นี้เผลอไปตี
บาย